สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านชื่นชมพระบ้านของเรานะคะ มีพระสวยๆมาแบ่งปันกันนะคะพี่ๆค่ะ สนใจนะโทรได้ที่เบอร์ 099-214-2582 นะคะพี่ๆจ๋า ID Line นะคะจะเป็น TOONNUN แล้วตามด้วย 2530 นะคะพี่ๆจ๋าทางร้านของเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆจ๋ายังไงร้านของเราก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้นะคะร้านของเรามีพระมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะพี่ๆค่ะหลากหลายรายการหลากหลายราคานะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะดูให้ชอบก่อนนะคะ ดูให้ใช่นะคะ ถูกใจองค์ไหนรายการไหนก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะ น้องพร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ ทาง ID ไลน์ที่น้องขึ้นให้ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ น้องฝากนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดนะคะที่จะ มาปิดพระกับน้องนะคะ กับเรานะน้องขอรบกวนนิดนึงนะคะรบกวนแจ้งนะคะ วันที่หรือว่า EP ให้น้องสักนิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่า ไม่ให้แบบว่าหลงกันเนาะพี่ๆค่ะนิดเดียวเองนะคะมันแบบจะได้แบบหากันได้ง่ายๆเนาะแจ้งวันที่ EP ให้น้องสักนิดเดียวนะคะเนาะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะพี่ๆขานี่ รายการแรกนะคะจะเป็นเหรียญเศรษฐีนะคะพี่ๆขาเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะพี่ๆขาเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะคะ รายการนี้สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะ นี่ออกปี 31นะคะพี่ๆขาปี 31นะเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเนื้อกระไหลทองสวยๆนะนี่ดูนะคะ อักขระคมชัดนะพี่ๆขาอักขระคมชัดนะ นี่นะคะ ตัวหนังสือก็คมชัดเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ สวยเดิมเลยนะคะ นี่นะขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ น้องขอที่300 บาทค่ะพี่ๆขา300 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะพี่ๆจ๋านี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเหมือนกันนะคะพี่ๆขาดูนะ หน้าเหรียญสวยๆเนื้อเหรียญสวยๆออกปี 2475นะคะพี่ๆขาน่าจะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะดูนะนี่นะคะ สวยเดิมเลย นี่นะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะ รายการนี้นะน้องขอที่300 บาทค่ะพี่ๆขา300 บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพรหมมุนีนะคะพี่ๆขาสังฆราชแพรนะคะ วัดสุทัศน์นะ เป็นเนื้อ ลมดำสวยๆนะคะพี่ๆขาหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะ ปี 2465นะพี่ๆขา นี่สวยเดิมกันเลยเก่าๆกันเลยนะดูนี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมเชื่อมกันมาสวยๆเลยนะ นี่นะคะนี่ขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะน้องขอที่300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเสือนะวัดสามกอนะคะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ เหรียญหลวงพ่อเสือวัดสามกอ นี่นะคะนี่จะมีเส้นขนแมวที่มุมปากนะพี่ๆจ๋าดูด้านหลังนะคะออกปี2492นะคะพี่ๆจ๋าสวยเดิมเลย นี่นะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะพี่จ๋ารายการนี้นะคะน้องขอที่300 บาทละกันค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเล็กนะคะวัดไลนะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อลมดำสวยๆกันเลยนะนี่นะ ดูนะคะพ่อเล็กวัดไลเนี่ยดูตัวหนังสือนะคะคมชัดนะพี่ๆจ๋า นี่นะคะออกปี2482นะพี่ๆค่ะนี่นะคะเนื้อลมดำสวยๆกันเลยเนาะนี่นะคะ นี่นะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเกินพี่ๆจ๋าขอบกระบอกนะคะนี่ขอบกระบอกสวยๆ นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะวัดกิ่งแก้วนะคะหลังพระพุทธนะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้เก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ เก่าๆกันเลยเนี่ยด้านหลังเป็นพระพุทธนะคะพี่ๆขาเนี่ยจะมีเส้นนะคะเส้นเสี้ยนนะคะเส้นเสี้ยนที่หลังเหรียญเนาะ นี่ดูนะคะรายการนี้น้องขอที่300 บาทนะคะพี่ๆขารายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะหลวงพ่อแช่มวัดนายางนะพี่ๆจ๋านี่นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะ นี่นะคะ เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยพี่ๆจ๋าดูนะนี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเหมือนเก่านะ นี่ขอบด้านข้างก็สวย นี่นะคะ รายการนี้นะน้องขอที่300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะนี่จะเป็นเหรียญนะคะใบโพนะคะพระพุทธชินสีนะคะพี่ๆจ๋าดูนี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะ นี่นะคะ ออกปี2440นะพี่ๆจ๋าเหรียญนี้นะ นี่นะคะสวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยเดิมกันเลยเนาะ นี่นะคะรายการนี้นะคะน้องขอที่400 บาทละกันค่ะพี่ๆขา400 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะวัดสะพานนะพี่ๆขา เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์หน้าแก่นิยมนะคะพี่ๆขาพิมพ์หน้าแก่นิยมเนาะนี่ หลวงพ่อเกิดนะ นี่นะคะพี่ๆขานี่หูห่วงปิ้นๆกันเลยนะ หูห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะ นี่นะพี่ๆจ๋าสวยเดิม เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะรายการนี้น้องขอที่400 บาทค่ะพี่ๆค่ะ400 บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียงนะคะวัดสองพี่น้องนะคะพี่ๆจ๋า นี่เนื้อทองแดงสวยๆกันเลยออกปี2468นะพี่ๆค่ะ2468เนาะ นี่ด้านหลังนะคะตัวหนังสือคมชัดอักขระคมชัดนะพี่ๆจ๋าดูนะคะ นี่นะ ดูขอบด้านข้างก็สวยนะคะพี่ๆจ๋านี่ ขอบแบบสวยๆกันเลยนะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทจ้าพี่ๆค่ะ400 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะพี่ๆจ๋า นี่นะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ดูนะพี่ๆขาสวยเดิมเลยอุปัชฌาย์อีนะคะ นี่มีเส้นขนแมวนะคะพี่ๆด้านหน้าเหรียญนะคะจะมีเส้นขีดนะคะยาวตรงตัวเต่าลงมาเนาะ ออกปี2473นะคะพี่ๆขานี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลย นี่ขอบกระบอกสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า เรียบๆสวยๆกันเลยนะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทค่ะพี่ๆขา400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสินนะวัดหนองเต่านะคะพี่ๆขา นี่ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยพี่ๆจ๋าดูนะ นี่ด้านหน้าเหรียญแบบสวยเลยรู้สึกว่าเหรียญนี้จะออกปี2470นะพี่ๆขา ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ดูขอบด้านข้างเนี่ย สวยเลยนะพี่ๆขา รายการนี้น้องขอที่400 บาทจ้า400 บาทเลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อตู้นะคะวัดศรีสะช้างนะคะพี่ๆขานี่ กะไหลทองมาแบบสวยๆกันเลย นี่จะมีเส้นสายฝนด้านหน้านะคะพี่ๆขาเต็มไปหมดเลย เห็นเด่นชัดเลยเนาะนี่ออกปี2512ด้านหลังก็มีเส้นสายฝนนะคะพี่ๆขาเส้นขนแมวด้วยนะคะ เห็นเด่นชัดกันเลยนะนี่ดูขอบด้านข้างก็สวย นี่นะคะรายการนี้นะพี่ๆจ๋าน้องขอที่400 บาทค่ะ400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะวัดพิกุลทองนะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่ๆค่ะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มเนาะ หลวงพ่อแพรนะคะนี่ ด้านหลังยันสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋า ขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทค่ะพี่ๆค่ะ400 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดขนอนเหนือนะพี่ๆค่ะนี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันคูนะยันเก้ายอดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญใหญ่ๆเลยนะคะหนาๆกันเลย นี่เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะดูนะ นี่ดูด้านหลังนะคะ จะเป็นสิ่งนะ จะเป็นยันเก้ายอดยันคูนะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ สวยๆกันเลยพี่ๆขาดูขอบด้านข้างนี่ก็สวย นี่ โทษทีค่ะ นี่นะพี่ๆจ๋าดูนะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทจ้าพี่ๆขา400 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดนะพี่ๆขาด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆจ๋านี่น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าไหมนี่เนาะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาดูนะ นี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆจ๋าดู นี่นะคะ นี่หูห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะพี่ๆขาหูห่วงปิ้นๆกันเลยเนาะ นี่นะรายการนี้น้องขอที่400 บาทจ้าพี่ๆขา400 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็น เหรียญนะคะนาคปกนะคะนาคปกหลวงปู่ทิมนะ วัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญนาคปกใหญ่เนาะหลวงปู่ทิมนะคะนี่ จะต่อโค้ดนะคะ ไว้ด้านหน้าเหรียญนะ นี่นะคะด้านหลังยันห้าสวยๆเลยนะนี่ หูห่วงใหญ่ๆกันเลยเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆกันเลยนะ นี่นะคะดูนะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทแล้วกันค่ะพี่ๆค่ะ400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญจากเพชรนะคะเท้ามหาพรหมนะวัดดอนยานนาวานะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะนี่นะคะ กระไหลทองสวยๆเหรียญจากเพชรนะ นี่นะคะพี่ๆจ๋า รายการนี้น้องขอที่400 บาทแล้วกันค่ะ400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูงนะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า หูห่วงเนี่ยออกจะปิ้นๆหน่อยๆนะคะพี่ๆขาดูนะ นี่นะคะ ใหญ่ๆสวยๆกันเลยพี่ๆจ๋า นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทแล้วกันจ้าพี่ๆค่ะ400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพับเพียบนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ วัดกำแพงแสนนะคะพี่ๆจ๋า จะเป็นเหรียญนั่งพับเพียบหลวงปู่แพ้วเนาะนี่ดูนะคะตัวหนังสือคมชัดสวยๆกันเลย นี่นะวัดกำแพงแสนรุ่นเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะ ปี38นะ ปี38เนื้อทองแดงสวยๆกันเลย นี่นะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทแล้วกันค่ะพี่ๆค่ะ400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะ หลวงพ่อสุดเนาะ วัดกาหลงนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญเสือเพ่นนะเนื้อลมดำสวยๆกันเลยนี่ตัวหนังสือคมชัด ออกปี17นะพี่ๆค่ะเหรียญนี้ปี17เนาะหลังยันตะก้อนะคะพี่ๆค่ะเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะคะนี่ด้านหลังเหรียญ เต็มเลยสวยด้วยนะ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุด นะคะพี่ๆจ๋าดูนะ รายการนี้น้องขอที่400 บาทละกันค่ะพี่ๆค่ะ400 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวนะคะ วัดหรงมนนะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อกะไร่ทองสวยๆเลยนะคะนี่ดูนะ เดี๋ยวนี้ออกปี2513นะคะพี่ๆจ๋านี่หูห่วงปิ้นๆกันเลยนะ นี่เนื้อเหรียญสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆขาน้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อซังนะคะ หลวงพ่อซังวัดวัวหลงนะคะพี่ๆขานี่เนื้อทองแดงสวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ หลวงพ่อซังวัดวัวหลง นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะนี่ตัวหนังสือคมชัดนะคะพี่ๆขาหน้าตาคมชัดจมูกเป็นสันเหรียญนี้ออกปี2480นะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะ นี่นะ นี่ขอบด้านข้างก็สวย นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ วัดศรีเวียงนะพี่ๆขาวัดศรีเวียงชัยยานะคะพี่ๆจ๋า นี่ ยันมาแบบสวยๆไม่เหมือนใคร นี่นะคะ หลวงพ่อเพชร วัดศรีเวียงชัยยา นี่นะคะ ยันด้านหลังสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาไม่เหมือนใครเลยเนาะ นี่ขอบด้านข้างก็สวย รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะเป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะในออกปี2483นะ นี่นะ ดูขีดด้านหลังอักขระด้านหลังนะคะคมชัดเนาะเป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะขอบกระบอกนะนี่ สวยๆกันเลย นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะนี่หลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆจ๋าดูนะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเนื้อลมดำนะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมหน้าใหญ่นะคะพี่ๆค่ะ พิมพ์หน้าใหญ่เนาะเนี่ยเนื้อลมดำสวยๆเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะคะหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยพี่ๆขาหลังยันห้านะ เนื้อทองแดงสวยๆเลย นี่นะคะ ออกปี2505นะพี่ๆค่ะนี่จะมีเส้นนะคะนี่ คล้ายเส้นขนแมวเนาะนี่ ด้านหลังเหรียญหลังยันห้ามาแบบสวยๆเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ หลังยันใบพัดสวยๆเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ ออกปี2466นะคะพี่ๆจ๋า2466เนาะ นี่หลังยันใบพัดนะคะนี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆขอบกระบอกนะ นี่นะรายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆจ๋า500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะวัดบางแหวนนะหรือว่าหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ สวยมากพี่ๆค่ะด้านหน้านี่มีเส้นสายฝนนะคะเห็นเด่นชัด นะคะออกปี 2500 นะคะหูห่วงออกจะปิ้นๆหน่อยๆนะนี่ดูด้านหลังเหรียญนะคะจะมีคล้ายๆเส้นขนแมวนะขีดเต็มขึ้นเต็มเลย แต่ว่าด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆเส้นสายฝนนะคะพี่ๆจ๋าเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็ยังเห็นนะ รายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทจ้าพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคริงนะคะวัดถลุงทองนะคะพี่ๆจ๋านี่ หูห่วงปิ้นๆเนื้อทองแดงสวยๆกันเลย พ่อท่านคลิ้งนะคะ นี่เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆออกปี20นะ นี่อักขระด้านหลังนะคะคมชัดเลยนะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆจ๋าน้องขอที่500 บาทละกันค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะ เป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆขาดูเนี่ย เนื้อมาแบบสวยๆเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อเดิม ออกปี2482นะคะหลังยัน5หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะจะเป็นหนังสือโค้งนะคะดอกจันโค้งนะคะพี่ๆขา นี่นะหนังสือโค้งดอกจันโค้งนะ นี่นะขอบด้านข้างขอบกระบอกนะคะพี่ๆจ๋าขอบกระบอก สวยๆกันเลย นี่นะ รายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆจ๋า500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะพระอาจารย์นำนะคะ พระอาจารย์นำวัดดอนศาลาพัทลุงนะคะพี่ๆขาเนื้อลมดำแบบสวยๆเลยนะ นี่นะคะพระอาจารย์นำ วัดดอนศาลาพัทลุงสายใต้เลยนะพี่ๆขาออกปี2509นะ นี่นะคะด้านหลังอักขระสวยชัดนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ เป็นเนื้อลมดำแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาขอบกระบอกก็สวยนะ นี่นะคะรายการนี้นะคะเราขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อ จีดนะคะพ่อจีดเหรียญหลวงพ่อจีดนะนี่นะคะเหรียญเสมานะ หลวงพ่อจืด ค่ะหลวงพ่อจืดพูดผิดทีค่ะพี่ๆขา เหรียญหลวงพ่อจืดนะคะวัดถ้ำเขาพลูนะคะพี่ๆขาน่าจะเป็นสายใต้อีกนะนี่พระทางด้านภาคใต้เนาะนี่นะคะเนื้อทองแดงสวยๆนะคะพี่ๆจ๋าดูด้านหลังเนี่ย นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อจืด นี่ หน้าตาคมชัดสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขำนะคะ เหรียญหลวงพ่อขำนี่ นี่นะคะหลวงพ่อขำวัดปราสาทนะคะ วัดปราสาทนิกรนะคะพี่ๆขาดูนะนี่ สวยเดิมเลยนะคะ นี่หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย หูปิ้นปิ้นกันเลยนะคะหลวงพ่อขำเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะรายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทนะ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะรายการตอนนี้ เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ นี่นะคะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะ ออกปี2469นะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะ นี่เสี้ยนเต็มไปหมดเลยสวยด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เนี่ยนะคะหน้าเหรียญจะเนื้อเหรียญจะออกย่นๆนะคะพี่ๆค่ะออกย่นๆหน่อยเนาะแต่สวยเลยแหละพี่ๆจ๋า นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทนะค่ะพี่ๆค่ะดูให้ชอบกันก่อนเนาะดูให้ใช่นะคะถูกใจองค์ไหนนะรายการไหนนะคะก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะที่เบอร์099นะคะ2142582นะ ID Line นะคะจะเป็น TOONNUN และตามด้วย2530นะ อย่าลืมนะคะพี่ๆขาทางร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะจะส่งฟรีนะคะทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้องด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะเวลาน้องลงคลิปนะคะพี่ๆจ๋าน้องจะลงทุกวันนะคะเวลา6 โมงเช้านะและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวน้องจะลง6 โมงเช้ากับ6 โมงเย็นนะคะพี่ๆจ๋ารอติดตามชมกันได้เลยนะคะรอชมรอดูนะคะแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ แต่ยังไงวันนี้น้องลากันไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ